ให้ดวงวิญญาณของหลวงพ่อพระครูสัทธรรมโกวิท ท่านได้ไปสู่สุคติ ในสัมปรายภพ ไม่ว่าจะเป็นโลกสวรรค์ หรือนิพพานไปในที่สุด ขอบุญทั้งหลายทั้งปวง ที่คณะท่านเจ้าภาพ ได้บำเพ็ญให้เป็นไปในวันนี้ จงรวมกันมาเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพระวปัจจัย
เจริญพรสาธุชนทุกท่าน ในวันนี้เป็นวันพิธีพระราชทานเพลิงศพ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสัทธรรมโกวิทอดีตเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยเวาอดีตเจ้าคณะอำเภอแม่สายอายุ93 ปีพรรษา 73 ซึ่งในวันนี้มีคุณท่านฉวีวรรณ คำพานายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้เมตตาเดินทางมาเป็นเจ้าภาพพระเดชพระคุณหลวงพ่อซึ่งท่านเป็นผู้มีคุณูปการต่อวัดพระธาตุดอยเวาและคณะสงฆ์อำเภอแม่สายท่านเป็นครูใหญ่แผนกปริยัติธรรมบาลีของโรงเรียนวัดศรีคมคำในจังหวัดพะเยาและยังมีคุณูปการต่อสาธารณชนทั้งหลายด้วยการแจกทุนการศึกษาและมอบนโยบายแนวทางการศึกษาให้ท่านเป็นพระมหาเถระผู้ทรงคุณวุฒิและเป็นพระมหาที่เถระที่ทรงคุณูปการในวันนี้นั้นคณะศรัทธาสาธุชนอาตมาภาพเองพระครูประยุต เจติยานุการเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยเวาพร้อมด้วยคณะศิษย์จึงได้มีมติเป็นเอกฉันท์ในการจัดพิธีบำเพ็ญกุศลหรือพิธีพระราชทานเพลิงศพตั้งแต่วันที่ 22 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 26 กุมภาพันธ์ในวันนี้ได้รับความเมตตาจากคุณท่านฉวีวรรณซึ่งมีเมตตาคุณูปการต่อวัดพระธาตุดอยเวาได้เดินทางมาร่วมในพิธีตั้งแต่ค่ำคืนที่ผ่านมาซึ่งในค่ำคืนที่ผ่านมานั้นมีคณะสงฆ์ตำบลโป่งผาตำบลโป่งงามตำบลศรีเมืองชุมตำบลแม่สายได้เมตตาร่วมกันสวดพระอภิธรรมมีพระเดชพระคุณพระเทพเวทีเจ้าคณะภาค 6 วัดสังเวชวิทยารามได้มาเป็นประธานแสดงพระธรรมเทศนาและมีเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายพระพุทธิยานมุนีได้เมตตาเดินทางมาเป็นประธานในการนี้อาตมาภาพเองจึงขออนุโมทนาบุญทุกๆท่านทุกๆคนทั้งเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพผ้าไตรและเจ้าภาพเครื่องอัฐบริขารที่น้อมถวายในวันนี้แม้กระทั่งปราสาทที่ประดิษฐานสรีระสังขารหลวงพ่อก็เช่นเดียวกันอนุโมทนาบุญกับคุณท่านฉวีวรรณ คำพาที่ได้เมตตาบริจาคปัจจัยทำให้งานนี้สำเร็จลุล่วงและได้น้อมส่งดวงวิญญาณหลวงพ่อขึ้นสู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้าขออนุโมทนาบุญทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ